น้ำน้ำไม่เยอะ
วัดสระบัวใช่ครับใช่ครับคุยกันตัวต่อตัวนะครับไป เอาเอกสารไปแจกไปเคาะ ประตูบ้านแล้วคุยแล้วอธิบายว่าตอนนี้มีคนโดนหลอกกันไปกี่บ้านอยู่หมู่บ้าน อะไรนะ สามีเขาเป็นผู้รับเหมา
ภาวะฉุกเฉินในโรงงานเลยค่ะ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ระดมหากล้องวงจรปิด เปิดทุกตัวเอามา
ที่ตีกันที่ ที่หน้าเทศบาลนะครับตอนนี้ก็จบไปแล้วเรื่องนี้นะครับต่อไปครับ มันปริมาณตรงไหนสะสมเยอะและช่องซอยไหนที่จะสามารถระบายรถออกไปได้นะครับคือถ้าอยู่บนถนนเนี่ยมันมองอะไรไม่เห็นนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ลำบากด้วยก็ใช้โดรนช่วยนะครับ
ที่เข้มแข็งแล้วก็เดี๋ยวเราช่วยกันครับกับท่านผู้กำกับครับงั้นเดี๋ยวเราไป ท่านที่ปรึกษา ครับ มีสามท่านนะครับ
สภ.ศรีมหาโพธิ์มีจำนวนห้าสายงานนะครับ ตามลำดับดังนี้ครับ สายงานอำนวยการนะครับ ร้อยตำรวจโทจิรชาติหอมสนิท